เก้าหาสามร้อยครับ สแกนจ่ายเลยครับ
ยังคงใช้เป็น พาหนะเพื่อเข้าถึงธรรมะ มันเป็นรถคลาสสิกก็จริงอยู่ แต่มันก็เป็นพาหะนำผมไปสู่ธรรมะ นำไปสู่ความจริงของชีวิต ว่าทุกสรรพสิ่งทุกชีวิตนั้น ไม่จีรัง และยั่งยืน มีเพียงความรัก ความศรัทธาเท่านั้น ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ กรณีที่ ตัวเรานั้นจากไป หรือขันธ์ห้า แตกดับสลาย ไปตามกฎ ไตรลักษณ์ วันนี้ผมควบคลาสสิก อาร์ อี สามห้าศูนย์ มายังวัดป่ามัชฌิมวาส จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดนี้เดิมทีนั้น สาธุชนพุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยว จะเข้ามาเพื่อศึกษาร่าง ของอาจารย์ใหญ่ ร่างของอาจารย์ใหญ่หมายถึง ร่างที่ได้รับการบริจาคมาจากคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งท่าน อุทิศร่าง ให้พระ ให้แม่ชีหรือญาติโยม ที่ต้องการ ศึกษา มรณานุสติ มรณาหรือมรณะก็คือเอาความตายนั้นเป็นเครื่องเตือนสติ ให้เข้าใจว่าณวันหนึ่ง เราจะไปถึงจุดนั้นกันทุกๆคน เสมือนว่า จุดจบทุกคนเกิดมานั้น มีจุดสิ้นสุดจุดเดียวกันคือ ความตาย แต่ความหมายของชีวิตนั้นมันไม่ใช่จบหรือสิ้นสุด อยู่แค่ความตาย ความหมายของชีวิตมันอยู่ระหว่างทางการใช้ชีวิต เชกเช่นกับพวกเราขี่มอเตอร์ไซค์คลาสสิก จุดหมายทุกคนมีเหมือนกัน แต่ระหว่างจุดหมายนั้น มีการเรียนรู้มีการศึกษามีการถอดบทเรียนมีประสบการณ์ ที่มอบให้ชีวิตอย่างมีความหมายนั้น สำคัญมาก ปัจจุบันวัดป่ามัชฌิมวาสนอกจากจะใช้เป็นที่ศึกษาธรรมะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในเชิงท่องเที่ยวบ้าง โดยอาศัยโครงสร้างคล้ายๆพระปฐมเจดีย์ ในจังหวัดนครปฐม แต่ว่าที่นี่คืออีสาน เมืองดินดำน้ำชุ่ม ปลากลุ่มบ้อนคือแขแกงหาง ปลากลุ่มเป็นปลาชนิดหนึ่ง บ้อนนี่แปลว่าขึ้นมาหายใจ มันขึ้นมาหายใจดังมาก คล้ายๆแขแกงหางก็คือจระเข้ตวัดหาง เสียงดังโครมครามนี่แหละครับ ก็เป็นคำขวัญของ จังหวัดกาฬสินธุ์ที่บอกว่า เมืองกาฬสินธุ์เมืองดินดำน้ำชุ่ม ปลากลุ่มบ้อนคือแขแกงหาง ก็เปรียบเสมือนว่ากาฬสินธุ์นั้นเป็นเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์ ณที่แห่งนี้ เจดีย์ คล้ายๆ พระปฐมเจดีย์มีขั้นบันได จากจุดเริ่มต้น ไปจนถึงขั้นสุดท้ายนี่ สี่ร้อยแปด ขั้น ณจุดสูงสุดชั้นที่แปดหรือไม่ก็เก้านี่นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อมี ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะ สร้างด้วยทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าใครอยากเดินก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วค่อยๆเดิน กำหนดจิตพิจารณาความเป็นไป จนถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็กราบสักการะและก็เดินลงมา ส่วนใครที่ไม่สะดวก ก็มีลิฟต์ให้บริการนะครับ ขึ้นลงได้ ก่อนจะถึงชั้นแปด นะครับ ในราวชั้นห้าหรือระหว่างนั้นน่ะ ก็จะมีจุดชมวิวเมืองกาฬสินธุ์ สามร้อย หกสิบ องศา พิจารณาสิ่งแวดล้อมความสวยงามต่างๆ ก็ถือว่า ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งการพักผ่อนหย่อนใจ ได้ทั้งธรรมะ ดังนั้น ถ้ามีโอกาส ก็ขอเรียนเชิญ มาเยี่ยมเยือน มาศึกษาธรรมะ มาเข้าถึงความจริงของชีวิตที่วัดป่ามัชฌิมวาสนะครับ ยุ่งกับฉัน